สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาสองห้าหกห้า นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวยางตัวนี้นะครับ AGGRESSOR นะครับหนึ่งขนาด หนึ่งจุดเก้า ของ Boom Racing นะครับ นี่ก็ คำว่า AGGRESSOR นี่แปลว่าคำว่าแปลว่าก้าวร้าวนะครับก็คือดูลักษณะดอกยางเนี่ยก็จะแบบมีความ มีความโหดนะครับเพราะว่า โหดนะครับเพราะว่าตรงช่วงแก้มยางเนี่ยก็จะมีเป็นรูปลูกศรเป็นดอกยางแบบแหลมๆนะฮะแหลมๆลงมานะครับแล้วก็ ตัวดอกของมันเนี่ยก็จะมีความ มีความห่างระหว่างตัว ดอกยางแต่ละดอกนะฮะก็ ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะเหมาะกับพวก พื้นที่มันเป็น นิ่มๆนะพวกโคลนหรือว่าพวกดินนิ่มๆทรายอะไรประมาณนี้ ก็น่าจะ ปีนได้ดีเพราะว่าด้านข้างเนี่ยด้านข้างเขาจะมีตัว ดอกยาง ยื่นออกมาค่อนข้างหนานะมันสามารถที่จะปีนด้านข้างได้ สบายๆเลยนะครับอันนี้ก็ สูงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบมิล นี่ก็คือเขาบอกว่า สี่จุดเจ็ดห้า คูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ เป็นสูงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลหนึ่งร้อยยี่สิบมิลนี่ก็ถ้าเป็น เล่นตามกฎแข่งตามกฎของซอก้าก็คือคลาสสองนะครับ ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบคลาสหนึ่งไม่เกินหนึ่งร้อยหกนะครับ ของเราก็มีคลาสศูนย์ด้วยนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยหนึ่งครับ ก็ตัวบูมนี่ก็อันนี้โฟมข้างในเนี่ยเป็นโฟมแบบสองชั้นนะครับด้าน ครับด้านด้านด้านในสุดเนี่ยก็จะเป็นโฟมที่มีความแข็งนะครับแล้วก็ด้านนอกเป็นฟองน้ำที่มีความนิ่มนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะ พอยุบลงไปปุ๊บด้วยความที่ด้านนอกมันนิ่มเนี่ยมันก็จะ จิกตัวพื้นได้ดีนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวของ Boom Racing เนี่ยมันจะมีตัวเขาเรียกตัว Red กับตัว Black นะครับตัว Red นี่ก็จะเป็นตัวเนื้อยางที่เป็นนิ่มนะครับตัว Black นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า Super Soft นะครับก็จะ แดงนะครับ สำหรับตัวนี้นี่ที่เรามีอยู่นี่ก็เป็นตัว Black นะครับ Black ก็ ท่านถ้าเกิดว่าท่านอยากจะได้ ยางที่แบบว่าดูแล้วมันโหดๆนะครับวิ่งในโคลนเนี่ยอันนี้ก็จัดได้เลยนะครับแล้วก็ตัว ด้านแก้มยางเนี่ยก็จะเขียนนะครับว่า AGGRESSOR นะครับก็เป็นชื่อรุ่นนะครับแล้วก็มีคำว่า Boom Racing นะครับ นะครับ แล้วก็จะมีตัว อันนี้ด้วย อันนี้เนี่ยเนื่องจากดอกยางเนี่ย มันจะมีคล้ายๆแบบเป็นลูกศรนะครับ ลูกศรเนี่ยมันก็จะมีลูกศร rotation นะครับ ก็คือเวลาติด เวลาติดไปกับรถเนี่ยก็ให้ดูว่าล้อเราหมุนไปตามลูกศรมันก็จะเกาะได้ดีนะครับ บางทีซ้ายขวาเนี่ยบางทีก็ต้องดูด้วยนะครับว่าถ้าเกิดดอกยางเนี่ยมันมีแนวโน้มที่แบบว่าจะเป็นการหมุนแบบหมุนไปข้างหน้าเนี่ยเราก็ต้อง ก็ต้อง เอ่อติดตั้งให้มัน เข้ากับลักษณะดอกยางนะครับ มันจะได้ใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับ นี้ก็อันนี้รหัสของมันก็คือ BRTR หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ AGGRESSOR นะครับ เป็น GEKKO Black Two Stage นะครับ ก็ soft ข้างบนไอ้ข้างนอกก็นิ่มนะครับ แล้วก็ข้างในก็แข็งนะครับ ราคาคู่ละ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ บาทนะครับ ยางของ Boom Racing นะครับ คู่ละ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ บาท ก็สำหรับท่านที่ ชอบดอกโหดๆนะครับ นี่ก็มีสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามชมช่องทางของเราของเรามี สี่ ช่องทางในการติดตามมี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับ ใช้ชื่อเดียวหมดเลยก็คือชื่อว่า RC Scale thailand นะครับ แล้วก็ ไลน์ นะครับ เอช ดี Alien เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า หรือตอนท้ายมีขึ้นให้นะครับ สวัสดีครับ